เอามา
สวัสดีครับนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับคลิปนี้ไม่รู้ว่าน้องเขาทำอะไรให้กินอะไรเนี่ย ฮะ ลูกตาล
ลูกตาลลอยแก้ว
นะฮะอู้น่ากินจังเลยนะฮะ
พี่ถือสิเดี๋ยวก่อน หนึ่ง
อันนี้เราทำเองเราซื้อลูกตาลมาผมไป
ของโปรดที่
ไอ้นี่
ซื้อมาจากไหน
ไปเมือง ที่อะไรนะ
มันขายอยู่ตรงไหน
ก่อนถึงโฮมโปรอ่ะไอ้เลยโฮมโปรไปใช่ไหมนี่ไง
อันนี้มัน อันนี้มันเดือดแล้วไง
เดือดแล้ว
ต้องตักฟองมันออก
ถ้าไม่ตักอ่ะมันจะ ยังไง
ไม่น่า
มันไม่น่ากินอ่ะนะ อืมอันนี้ได้ประมาณกี่ถุงวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ข้าจะได้กินแล้วนานๆได้กินทีนะครับลูกตาล อ่าสมัยก่อนสามถุงร้อยเนาะ ตอนนี้พี่ซื้อเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่ ถุงละยี่สิบเองโอ้
ยี่สิบใช่ไหม ตอนนี้เนี่ย สี่สิบนะครับ
ฮะ
ใช่ซื้อสี่สิบที่เดิมแหละตอนตอนนั้นเราซื้อเท่าไหร่
พี่ซื้อถุงสี่สิบเลยเหรอ ถุงสามสิบเองสามสิบสามสิบห้าแต่ก่อนที่ไปอ่ะ
ใช่ไหม อันนี้อันนี้
ถุงละยี่สิบเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นถุงละสามสิบ
ที่ที่ อืมแต่แต่รอบรอบล่าสุดเราสามห้าใช่ปะ
สามสิบห้าสามถุงร้อย ใช่สามถุงร้อยประมาณนี้
ร้านเดิมแต่ตอนนี้สี่สิบนะอันนี้เข้าใจราคาน้ำมันอะไรก็แล้วแต่อะ แล้วแต่จะอันเนี้ยการค้าขาย
ได้กินเฉพาะหน้าที่มีตาลนะ
อ่าเลยใช่มันได้กินเฉพาะหน้าที่มีตาลอ่ะนะ เลยโฮมโปรเนาะอยู่ซ้ายมือเขาจะ ถ้าถ้าถ้ามีนะเขาจะมาปอกขายประจำเราก็จอดเราก็จอด
อยู่ทาง แต่เส้นหนึ่งที่ไปที่เราไปจุ มีประจำคือเส้นไปปราสาทนะ
ใช่แล้วก็เส้นที่มีประจำคือเส้นปราสาทประโคนชัยอยู่ซ้ายมือเลยปอเออเส้นสองสี่เลยแยกปราสาทไปทางประโคนชัยอยู่ซ้ายมือเลยปตทอันนั้นจะมีประจำ
แยก เส้นสองสี่
ถ้าเป็นรูดูลูกตาลเนาะ
มันก็ไม่มีอะไรมีน้ำตาลมีลูกตาลแล้วก็เกลือนิดหน่อยง่ายๆลอยแก้ว
ใช่ไหม อ่า
สูตรความหวานก็ตามแต่ตามใจ
ลูกตาลเนี่ยเราเอาไปแช่แข็งก่อนใช่ปะ
ใช่มันจะปอกง่าย
เพราะว่า ปอกง่ายแล้วก็ให้น้ำน้ำหวานของตาลแข็งตัวถูกปะ
เวลาปอกมันจะได้ไม่ร่วงไม่มันจะไม่หก
คือ
ไม่ใช่หรอกหลักๆก็คือเพื่อให้มันปอกง่ายค่ะ
ใช่ไหมแต่ก็เอ่อน้ำลูกตาลน่ะถ้ามันเป็นน้ำมันก็จะเหลวมันจะไม่ได้ไง
ไม่ไม่มันก็มันก็ได้ได้
ได้ใช่ไหม
มันแกะได้เหมือนกันแต่ว่า
อืม
หลักๆก็คือ
คือให้เราปอกง่าย
ให้มันปอกง่ายเพราะว่ามันไม่แข็งมันปอกไม่ได้
อืมส่วนผมเนี่ยเวลากินน่ะผมจะชอบเติมน้ำเย็นไปเพื่อที่จะเจือจางนิดนึงมันจะกลมกล่อมมากถ้าเรากินเพียวๆเลยอาจจะหวานมากน้อยแล้วแต่แต่แต่ แต่เหมือนว่ายังไงต้องเติมน้ำแข็งกับน้ำเย็น
เปล่าเขาทำหวานค่ะ
ใช่ปะ
จริงๆใส่ความหวานได้ตามใจแต่ ถ้าลอยแก้วแล้วไม่หวานก็ไม่เรียกลอยแก้วแล้วแต่
อือหือ มีสองอย่างที่ผมชอบนะฮะถ้าลอยแก้วก็คือมะยงชิด แต่มะยงชิดน่ะหน้าของมะยงชิดจะอยู่ได้แป๊บเดียวถูกไหม
อร่อยนะ
ใช่แล้วก็พ่อมะยงชิดทุกวันเนี่ยมันขายดีแล้วอยู่ได้แป๊บเดียวหน้าเขาจะมีคือต้นหนึ่งมันจะสุกเกือบหมดแล้วก็เก็บหมดเลย
แช่ช่องฟรีซอร่อยมาก มาเอาปีหนึ่งมันออกลูกแค่ครั้งเดียว
ใช่ไหมเออ นี่ไงนะ
นี่ได้บายทีแล้ว
เด็กๆอยู่ไหน
ไปได้
อุ้ยน้อง น้อง <laughs> นอนรอกินเหรอฮะไอ้บีทแหมไม่อันนี้ไม่กัดกันเว้ย นี่ไงอืมให้บิดโพลี่นี่ลงน้ำประจำเลยฉลาดนะมันร้อนมากครับตอนนี้ท่านผู้ชมแล้วก็นู่นครับออฟกริดอยู่นู้นนอนขดอยู่นู่นนะ
ตักพอหมดมันก็จะไม่มีฟอง
เออสวยงามตามท้องเรื่องแล้วเย็นนี้จะได้กินไหมกว่ามันจะเย็นที่
พรุ่งนี้เช้าค่ะ
โอ้อะไรเนี่ย
ความอดทนนิดนึงค่ะ
อืม
ได้กินพรุ่งนี้เช้า
สองสามทุ่มไม่ได้หรอ
ไม่ได้มันไม่เย็นวันนี้สี่ห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งกว่าจะได้จอกสองทุ่มกว่าจะได้เข้าตู้เย็นอืม
ไม่เย็นใช่ไหม อ๋อเหรอ เดี๋ยวลอย มีถุงไหมเนี่ย
มี นี่
นี่
เนื้อเน้นๆ
เนื้อครับ
เอาแบบข้น
เนื้อลูกตาลนี่
ๆได้สักสิบถุงห้าหกถุงสิบถุงมั้ง ถุงละตะพี
ถุงละทพีนะฮะกิน หน้าร้อนสุดยอดมากแล้วก็เป็นของหวานที่ผมมีกินประจำนะถ้ามีลูกตาลเนี่ยถ้าเรา วันนั้นที่เราไปนะเส้นกันทะลักหรืออะไรนะ
อ่า
ไม่ใช่กันทะลักว่ะที่
ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ
อันนี้หม้ออะไรเนี่ย
หน่อไม้
หน่อไม้นะครับอันนี้แม่เก็บนู่นบ่ ตรงนู้นปะ
ใช่กองฝั่งนู้นแหละ
อ๋อ
ก็ตามฤดูกาลค่ะของ
นี่ ตามฤดูกาลจริงหน่อไม้บ้านเราเนี่ย
มันออกทั้งปีนะ มันมีน้ำ
มันออกทั้งปีนะเพราะว่าใช่มันมีน้ำเนี่ย
นี่ ได้เยอะมากเลยหน่อหนึ่งหน่อใหญ่มาก
คือพรุ่งนี้พี่ต้องไปเก็บใบยะนางแล้วตำใช่ไหม
ใช่น้องหมาข้ามไปแล้วด้วย
โอ้ขี้ขานแห้ง
ขี้คานก็บ่ได้กินแล้วค่ะ
อืม
อ่ะปิดไว้ให้มันเย็นก่อนไปเอาเข้าตู้เย็น
เย็น แล้วก็หน่อไม้แล้วผัดอะไรนะที่ใส่ใบมะกรูดอร่อยใส่ไข่
อะไรคะ
ผัดอะไรนะ
ผัดพริกแกง
ใช่ เมนูชอบแต่ไม่ได้กินนานหลายเดือนแล้วหน่อไม้เพราะว่าเราวุ่นออกงานต่างจังหวัดนะฮะ สี่โมงเย็นกว่าแล้วครับอันนี้วันนั้นไปลูกค้าที่ อำเภอสิรินธรนะครับลูกค้าเนี่ย ติดตั้งเสร็จลูกค้าให้ต้นกาแฟมาห้าสิบต้นอืมเราขอแค่ห้าต้นแต่ลูกค้าจะให้ได้ให้ได้ห้าสิบต้นให้ได้ก็เลยขอบคุณท่านลูกค้ามากแล้วก็เนี่ยครับ ตายมานี่ทุเรียนของเรา
ดูซิพี่ไม่เอามะขามน้องไปลงมันจะตายอยู่แล้วสองต้นน่ะหักไปแล้ว
เอาอะไร นะ เออ มา
มะขามนี่ขนุนไม่ยอมไปปลูกสักทียังมาดองไว้
มะขามนี่มะขามยักษ์
ใช
เนี่ยเดี๋ยว่เดี๋ยวไปจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวเดี๋ยวมาสามเดือนแล้วนะคะยังไม่ได้ลงให้เลยนะคะ
นี่ต้นทุเรียนของข้า ลงกระลงกระถางหลายเดือนแล้วอ่าเดี๋ยว
เป็นปีแล้วเถอะ
เป็นปีแล้วเหรอ
ยังไม่ถึงหรอกประมาณแปด
นี่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเนี่ยมันแตกมันแตกยอดแตกอะไรมาเรื่อยๆนะคือ
มันต้องหักออกไหมหรือว่าต้องกัด
ไม่รู้ไม่รู้เลย
ต้องกัดยังไงไม่รู้เลย
อย่างคือเดี๋ยวให้มันรอดก่อนเนี่ยมันรอดแล้วแหละมันแตกกิ่งแตกอะไรแล้วไหน
อุ้ยมะเขือเทศไม่สุก
นู่นนะอันหน่อยนะ
เก็บมาใส่ต้มยำมะเอเสร็จมาไข่ต้มยำโคงกับกระดูกหมู
มีแล้วเหลือมันนู่นอยู่นู่น
จะต้มกระดูกหมูวันนี้จะกินอะไรล่ะ
นะฮะ อันนี้กาแฟกาแฟออกผลเรื่อยๆเนี่ยกาแฟ ของเรามีสามต้นนะฮะตรงนี้
โอ้นู่นน่ะผลลูกไอ้ผลไอ้ต้นสุดท้ายลูกดกลูกใหญ่มาก
ตอนนี้ ก็ฤดูกาลที่แล้วมันไม่ออกเนี่ยมันเพิ่งมาออกเนี่ย นี่ครับผมอืมอืม ต้นมันล้มอ่ะน้องพี่ไม่ได้เอาไม้มา
ลมมันพัดไงคะ
เนี่ยพี่ว่าจะค้ำไม่ได้ค้ำสักทีไงเนี่ยเนี่ยโอ้ค้ำมันก็จะหักอ่ะนี่
ดูดูพุ่นพี่ฝั่งนู้นอ่ะลูกดกมากลูกเยอะมากมีแต่ลูก
ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
ไม่ใช่กล้วยนี่คือกาแฟ
นี่ นี่นี่นี่แล้วนั่นน่ะที่พี่ปลูกกับแม่น่ะออกอีกแล้วอ่ะนะกล้วยหอมเขียว
มะละกอน้องมีลูกแล้วค่ะ
มันออกไปชุด หนึ่งแล้วเหอะ
เนี่ย
แล้วนี่ด้วยนี่นี่อันนี้หวานเฉยๆนะ
ไม่ได้ปลูกนะ
ใช่เราซีเรียสกับการปลูกแล้วมันตายนะ ปลูกแล้วไม่รอดนะท่านผู้ชมแล้วก็เนี่ยครับวันนั้นแม่จับเม็ดพันธุ์ได้แม่โยนเลย <laughs> บอกแม่หวานไปเลยเพราะว่า หวานเยอะทีนี้ตัวที่รอดตัวที่รอดแล้วมีลูกเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติมันที่มันรอดได้ ก็เนี่ยได้กินแล้วอ่ะเออจากที่ปลูกซื้อมาสามสิบต้นอ่ะพี่ปลูกไม่ได้กินสักต้นเลย อันนี้ยาวน่าจะเป็นดำเนินนะ มัน
พันธุ์เดียวกันกับต้นนี้แหละพี่
ใช่ไหม
ที่เรากินไปอ่ะเออ
ไม่อันนี้มันแต่มันยาวๆเนี่ย
เหมือนกันก็อันนี้ก็ยาวเหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่ออก
ใช่ป่ะ อื มพืชผล
พี่ดูต้นกกไหลแม่สวยมาก
ข้างบ้านเรา นู่นไงเขาทำเสือนู่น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 ฮะกุกไหลเดี๋ยวพี่พี่ เอ่อพี่สนก็มาตัดเอาไปถัก แล้วก็แบ่งกันผืนหนึ่ง ได้เสือ อันนี้เพิ่งแต่งกิ่งกล้วยไปให้มันโปร่งให้มันโล่งตรงนี้ครับผม นู่น
มะม่วงชื่อมะม่วงอะไรนะ
อันนี้เรานำเสนอมันเริ่ม แตกยอดแล้ว
ที่น้องปลูก
ใช่อ้อยคั้นน้ำ
น้องปลูกไว้สามหลุมหลุมนี้ในที่สุดมันก็เกิดแล้ว
สุพรรณห้าศูนย์ นี่ ไอ สวยมากเลยเนี่ย
นี่นี่ อันไหน
คะแนน
ต้นอะไรคะ
เกาลัด ไม่รู้ว่าผลมันเป็นยังไงหรืออะไรไม่เคยรู้เลยเคยไปโลตัสอ่ะ ที่เขาเครื่องคนใหญ่ๆขาย
มันมีหนามอ่ะพี่รู้จักต้นแต้ไหม
เออไม่รู้ไม่รู้
ไม่ที่เม็ดมันกลมๆแล้วชอบมันมาให้มันให้ความร้อนแล้วก็ไปใส่เพื่อนสมัยเด็กๆอ่ะ
อ๋อไอ้ที่แข็งอ่ะเออน้ำมันใช่ไหม
มันจะมีหนามอย่างนั้น ก่อนก่อน ก่อนที่พี่จะออกจากฝักอ่ะมัน
ก่อนที่พี่จะออกจากฝาก
มันก็จะแข็งแข็งมีหนามใช่ปะ
อ่ะฮะ
อ่ะไม่ถึงเม็ดแต้ประมาณเกาลัดก็จะประมาณนึงประมาณมีน้ำหนาม
เออเออ นี่นี่นี่แต่ว่าอร่อยเนาะข้าวคั่วเสร็จแล้วเนี่ยอร่อย
แล้วก็แกะเอาเม็ดมันออกมา
ทันแทน นี่ต้องมาห่อแล้วนะไม่ได้นะไม่งั้นไม่ได้กิน
นู่นนู่น
ไอ้มะม่วง
มันเริ่มมันเริ่มเป็นหนอนละ
ไอ้ข้าวเหนียวมะม่วง เอาไหนอะ
นู้นมันเน่า
มันเน่าแล้วเนี่ยไม่ได้ห่อไงเนี่ย
อันนะ ดูอ่ะ
ไม่น่าไม่ได้ห่อ
เก็บ เก็บทิ้งเลย
ให้ปลา อันนี้อันนี้ก็ต้องเก็บทิ้ง
คือคืออันนี้มันเริ่มหามหมดแล้วไม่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  มันยังไม่กินเยอะขนาดนั้นเก็บเลยแต่ว่าเอาอันนั้นแหละอันนู้นอันนู้น
อันไหนนี่ เนี่ยนะ
เออลูกนั่นละ มันก็ปาดออกอยู่ อันนี้ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อันเน่าไม่ให้เขาเห็น เราจะ
ไม่บอกไปเลยอ๋ออันนี้จะเอาหน้าปกเหรอ
นำเสนออะไร ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะนำเสนอ ไอ้พริกกะปิอะไรอ่ะ ให้ปลา เรียกผิดถูก
มะม่วงน้ำปลาหวาน
เออน้ำปลาหวานเนี่ยมันมันเน่าอันนี้
อันนี้ก็คือไม่ได้ห่อนะคะแมงมันกินมันไข่นอนไข่แมลงไข่อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าฝั่งนี้ก็ยังกินได้อยู่มันกินไม่รู้
ใช่ไหม อืม มะม่วงแก้ว ใช่
มันเริ่ม
ไม่เอาแรดอ่ะเอาแต่นี่พอ
แก่แล้วอุ้ยแม่เก็บมาเยอะๆเลยแหละ
อ๋อ ไป
อันนี้ก็จะคือไม่ได้ห่อนะคะ
ไม่ห่อแต่ว่าอูมันดกมันดกนะต้นแค่นี้เองนี่ปลูก เข้าสองปีเองมั้งได้กินเพราะว่าที่ที่ที่ปลูกเร็วได้กินเร็วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันน้องกล้องนิ่ง
ก็ไม่อยู่นี่
ผมเอาต้นใหญ่มาเลย
โอ้นี่ไงกล้วยอีกแล้ว
นี่กล้วยพี่
กล้วยต้นนี้สวยนะ
กล้วยแม่ปลูกนี่พี่เอาอันนี้มาค้ำละ
เออค้ำมันไว้บ้าง
เนี่ยค้ำมัน นี่นี่นี่อู้ดอกแค แกงส้มปลาช่อน ทอด
อืม ไม่ค่อยมีปลาช่อนขาย
ปลานิล
ปลากระพง
ไม่ปลานิลพี่ไง
อ๋อฮะ เอาปลาดินพี่อยู่ไหนคะ
ใช่อยู่ในสระไง
อ่าฮะ
อู้ข้าวโพดแม่เนี่ยกำลังสวยเลยทีนี้เนี่ยเห็นไหม
ไปฝั่งโน้นเหรอ
ต้องอันนี้น้ำให้มัน
จ้า แต่กล้วยฝั่งนี้ทำไมสวยจุง
สวยไงนี่แม่ปลูกแม่ปลูกแล้วก็นี่พี่มาตัดแต่งกิ่งแล้วก็เรามีระบบน้ำให้มันด้วย มันก็จะเขียวท่านผู้ชมสังเกตไอ้นี่มันหน้าแล้งนะ แต่ด้วยที่ความว่าฝนมันตกเรื่อยๆเนาะ ฝนมันตกเรื่อยๆทีนี้เรามีระบบน้ำด้วยเห็นไหมมันเขียวมันแต่งกิ่งไปมันสวยเนี่ยไอ้นี่สามลูกนะมันไม่ได้สองไม่ไม่ใช่สองลูกพี่พี่มองเห็นสองเนี่ยสามลูกเนี่ยห่อได้เลยนะ มะม่วงไอ้ข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วงน้ำดอกไม้
ใช่เราทำข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้โหข้าวเหนียวมะม่วง
นี่ดูดูต้นนี้
อันนี้คือข้าวโพดแม่เริ่มเยอะแล้ว
อู้หลายลูกแล้วน้อง เดี๋ยวต้อง แยกออกไปปลูกแล้วเนี่ยมันเยอะไปแล้ว
เนี่ยพี่ต้องไปยิงสปริงเกอร์ให้น้องแล้วฝั่งนู้นน่ะ
หนูข้าวโพดแม่สวยกำลังสวยเลย
เขียวอันนี้คือหน้าหน้าหน้าหนาวเอ้ยหน้าหนาว
หน้าร้อน
หน้าร้อน
แหม
หน้าหนาว
นี่นี่วิวของเราวิวหลังบ้านเรานะ
ก็คือมันไม่เหมือนหน้าแล้งปีที่ผ่านๆมาเพราะมันดูเขียวชอุ่มไปหมดเลยเนาะ
ใช่ เขียวชอุ่ม หญ้าเนี่ย ต้องให้เขามาตัดอีกแล้วนะ เห็นปะแป๊บเดียวเอง
ตัดเฉพาะแค่บริษัทนะพันหนึ่งที่เขามาตัดให้ปะ รับเหมา
<laughs>
จ้างคนรับเหมาตัดหญ้า ที่มีเพื่อนบ้านแล้วนะฝั่งนู้นหนึ่งฝั่งนู้นหนึ่งฝั่งนู้นอีกหนึ่งตรงนู้นอีกหนึ่ง
เยอะไงเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ย โอเคครับผมนะครับวันนี้พา วันนี้วันหยุด วันที่สิบห้านะครับแต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้หยุดตัวเองเพราะว่าก่อนเนี่ยเพิ่งกลับมาจากติดไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์แล้วก็ไป
อ๋อ
service ลูกค้าพรุ่งนี้ขอ shutdown ตัวเองวันหนึ่งแล้วก็จะลุยงานต่อมีคิวงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดอันนั้นเป็นปั๊มที่อำเภอศรีนรงค์จาก เอฟ ซี ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี ท่านติดตามแล้วท่านให้กำลังใจแล้วท่านยัง อุดหนุนให้เราไปติดสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ให้บ้างให้ไปติดระบบ off grid บ้างติดโซลาร์ปั๊มน้ำบ้างนะนี่ก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วเราประกันเหมือน ประกันทั่วไปประกันปกติเลยบางทีวันนี้ไป service ปั๊ม แต่ว่าไม่ได้พังนะ <laughs> ลูกค้า นึกว่าปั๊มพังแต่จริงๆไม่ได้พังไปก็ทำงานปกติ
อันนี้คือติดตั้งให้กี่ปีแล้วนะ
ปีแล้วปีกว่าแล้วลูกค้าส่งไกลมาก สองร้อย เมตรอ่ะแล้วก็ลงทุเรียนนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยทั้งในประเทศแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆประสบความสำเร็จเราไม่เจ็บไม่ป่วยห่างภัยจากโรคนะตอนนี้เพราะว่าถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมันก็ลำบากนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนขอให้ ชีวิตร่มเย็นนะครับกลับมาหาพ่อแม่ก็ ไหว้พ่อไหว้แม่ให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจพ่อแม่ขอพรจากพ่อแม่นะครับ ขอบคุณครับผม